เคยรู้สึกไหมคะว่าการตามหาวิตามินซีที่ใช่มันยาก วันนี้อุ๋มจะพาไปดูเบื้องหลังการเดินทาง สาม ปีของเรากันค่ะทำไมต้อง สาม ปี เพราะเราจริงจังกับทุกส่วนผสม เราใส่ใจในทุกขั้นตอนเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยและจริงใจที่สุด ทดสอบนับครั้งไม่ถ้วน เพื่อหาวิตามินซีที่เสถียรเป็นนวัตกรรมที่ละลายในน้ำมัน ซึมได้ลึกแต่ต้องไม่กัดผิว และต้องคงประสิทธิภาพจนหยดสุดท้าย และนี่คือ Doctor Olivia Rejuvenating C เราจริงใจด้วยการใส่วิตามินซี สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากญี่ปุ่น ครั้งแรกของการรวมตัวกันกับ bakuchiol ที่ทำหน้าที่เหมือนเรตินอลแต่อ่อนโยนกว่า และ alpha arbutin ที่ช่วยเรื่องจุดด่างดำ ภูมิใจกับทุกขวดที่ออกไป เพราะนี่ไม่ใช่แค่สกินแคร์ แต่มันคือความตั้งใจกว่า สาม ปีของเรา หมอผิวหนังมักแนะนำว่าพอเราอายุมากขึ้นที่ผิวเราจะมีวิตามินซีลดลง ตัวนี้เลยถูกคิดค้นมาเพื่อฟื้นผิวที่เหนื่อยล้าให้กลับมาฟูอีกครั้ง พูดแล้วน้ำตาจะไหลเลยค่ะ ความตั้งใจกว่า สาม ปีของกำลังจะเดินทางมาถึงทุกคนแล้ว ทุ่มเทมากจริง ๆ และอยากให้ทุกคนได้เปิดใจ ให้วิตามินซีขวดนี้ได้เป็นคำตอบของผิวที่ทุกคนตามหา